แว่นนะจ๊ะ จากบ้านอ่ะอย่าลืมหน้ากากนะคะเราไว้หน้ากากทั้งในกระเป๋าในรถ จะต้องมีหน้ากากด้วยนะจ๊ะ กันไว้ กันลืม ถ้าร้อนมากนะคะหน้ากากผ้า
Avec des remises jusqu'à moins soixante pour cent.
ไปเปลี่ยนแว่นกันนะจ๊ะสายตาเราทุกทุกปีหรือว่าหกเดือนเราต้องมาตรวจ ลี่ชอบใส่แนวเนี้ย โอเคนะ สายตาบิลลี่เปลี่ยนแล้วเราจะไปทำเลสิกตาไง ค่ะวันนี้เราจะไปเปลี่ยนแว่นตานะจ๊ะ อากาศร้อนมากวันนี้กลมเบี้ยงดีกรีเนาะ สามสิบห้าดีกรีสี่สิบดีกรีนี่ดูเหงื่อนะคะ ร้อนมากเหงื่อแตกเลยอ่ะเนี่ย นั่งอ่ะยังเหงื่อแตกอ่ะ หน้ากาก ฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศส วันวันอะไรหรอ ล็อกไว้ เนาะ รอมากเลยอ่ะคือยืนเฉยๆเหงื่อแตกนะคะเนี่ย เราเลยเปลี่ยนเป็นหน้ากากผ้ามาอีเกียนะจ๊ะ คือคนต้องปิดจมูกทุกคนนะ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ให้สั่งเนี่ยบอกว่าร้อนแล้วก็จะเอาหน้ากากออกทุกทีอ่ะ สี่ร้อยยูโรไม่แพงนะจ๊ะ นี่นอนได้เนี่ยกลางนอนได้ ห้าสิบห้า ห้องนั่งเล่นนะคะ อันนี้ห้อง ส้วม อุ้ยดีอ่ะเราต้องเอาแบบเก็บไว้นะคะ ใครอยากทำบ้าน นี่ที่ไว้รองเท้า ก็ได้ไว้ของ เก็บของ คือน่ารักอะดูดิอันนี้ไว้เครื่องนี้แล้วก็พกเสื้อผ้านะคะ นี่ ต้องถ่ายช้าๆ อันนี้เก็บของกระจุกกระจิก ทางเดินนะคะ กี่เม็ดหนึ่งเม็ดนะ อ่ะเม็ดเนาะชลีปิดจมูก อืม นี่นะคะเอ้ยห้องครัวใหญ่อ่ะ มีหมาด้วย เลิศเนาะ นี้ตรงนี้เราจะทำเป็นหน้าต่างก็ได้ นี่ ดูแบบไว้นะจ๊ะ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าเมตรที่นี่เขาจะเรียกเป็นเมตรน่ะ มันจะเรียกเป็นตารางวา มันก็นั่งไม่ได้ ใส่ของเชอรี่ ห้าสิบห้าเมตรแต่ไม่ใช่ตารางเมตรตารางวา นี่เออ ห้องอาบที่นี่เขาจะแยกห้อง ห้องส้วมขี้ กับห้องอาบน้ำต่างหากนะคะเขาจะไม่ใส่รวมกัน เนี่ย จะเป็นห้องอาบน้ำเล็กๆแค่นี้ก็พอ ตะกี้ที่มีรองเท้านั่นคือห้องส้วม ขี้นะคะ อุนจิ นี่คือห้องลูกนะคะ ทำเป็นสองเตียง เออดีอ่ะ อันนี้พี่ชายมีนะแต่ว่าลูกโตเขาขาย นี่เป็นห้องห้องลูกห้องหนึ่ง มีสองห้องแล้วก็เป็นห้องพ่อแม่นะคะ ห้องพ่อแม่นอน นี่โอ้ยเลิศอยู่เนาะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะทำบ้านอะ ขนาดคอนโดนิดเดียวอะยังเหนื่อยเลย ถู เนาะชลีเนาะแค่นี้ก็พอแล้วสองห้องเนาะ แค่นี้ก็ทำความสะอาดเหนื่อยนะ เนี่ยอันนี้มันกี่เม็ดเนี่ย ชลีมันกี่เม็ดอุ้ยนี่ตู้เสื้อผ้าข้างนี้ ใส่ใส่เสื้อผ้าข้างนี้ เลิศจ้า ดูดิแค่นี้ นี่นะคะ ทางเดินห้องลูก นี่ยี่สิบสองเมตรนะคะทางเข้า ในห้องนั่งเล่น จะเป็นอย่างนี้ กว้างอยู่นะ แล้วก็ห้องครัว นี่ห้องครัว อันนี้คือจะเป็นกระจกหรือว่าหน้าต่างก็ได้เนาะ ทีวี ห้องครัวนะจ๊ะ คือเมืองนอกอ่ะ ถึงห้องจะเล็กแค่ไหนเขาจะต้องทำแยกห้องส้วมห้องขี้ห้องอาบน้ำนะจ๊ะ เนี่ย ห้องอาบน้ำเขาแค่นี้ยืนอาบ เนาะ ก็ดีเนาะ อันนี้ห้องส้วม แล้วก็ปิดม่าน แล้วแต่ขนาด อันนี้ใหญ่กว่าคอนโดเราอีกมั้งนี่ ก็เป็นตู้เนี่ย ตู้เก็บเสื้อผ้ากระเป๋า ไว้ของได้เยอะจ้า เป็นม่านปิด แล้วก็โอเคนะ โอเค นี่ก็ใส่รองเท้า อุ้ย อันนี้แบบ ชีวิตวัยรุ่นน่ะ อยู่อย่างเงี้ยดี <laughs> ไฟเทคเหรอ พาชมอีเกียฝรั่งเศสนะจ๊ะ ก็เหมือนอีเกียที่ไทย ไทยเราตรงเวสเกตนะ ตีเลขสิชลี รักตีเลขสิ เอาสี่ร้อยเพิ่มอีกนิดหนึ่งได้ตรงนู้น อันนี้มันยาวกินที่ นี่ นี่ดีกว่า นี่นี่เราว่าจะซื้อไปใส่คอนโด แต่คอนโดมันเล็กไง ถ้าจะเอากล่องนี้ไปใส่ของนี้มั้ย ได้เยอะอ่ะ สามสิบห้ายูโรเอง น่ะ ชลี อันนี้เรามาอีเกียช่วง เปิดปลดกักตัววันแรกนะคะ ที่เรามาที่นี่ เนาะชลีเนาะ วันแรกที่เดินอีเกียจากปลดล็อก <laughs> ปลดล็อกดาวน์ คนต้องปิดจมูกนะ แต่ว่าบางคนเขาไม่ปิดเพราะว่าเขาร้อนเหงื่อแตก นี่เก้ายูโร อันนี้เราก็ซื้อไปใส่ทีวี สิบห้านะคะ เข้าไปเป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งเล่น เอ้ยนี่นั่งกินอาหารนะจ๊ะ ไม่ใช่นั่งเล่น อันนี้ก็คืออาจจะใส่รองเท้าอะไรไปจ้า เราดูแบบไว้นะจ๊ะ เนี่ยบิลลี่ไปทำบ้านได้อ่ะ เนาะ ทำบ้านเล็กกระเทศกระทัดรัดเงี้ย แค่นี้ก็พอแล้วจ้า คือเรามาหลายรอบเลยนะ แต่ว่าเราไม่ เราถ่ายไม่ดี ถ่าย ถ่ายแบบ คือถ่ายวิดีโอไม่ค่อย ไม่ค่อยเนี่ย นี่เราถ่ายเป็นเซตๆไว้ดูเลย คือมาสิบรอบได้แล้ว อีเกียฝรั่งเศสอะแต่ว่าอันนี้เราจะถ่ายแบบ เป็นแบบไว้ดูเลยอะ เผื่อวันใดวันหนึ่งเราไปทำบ้านเนาะ เนี่ยอาบน้ำตรงแต่นี้เราไม่ชอบแบบว่า มันใกล้กัน แล้วแต่แบบนะคะ นี่ไว้ของได้ เนี่ยพวกวัยรุ่นเงี้ยอยู่กันแบบ ห้องเล็กๆก็พอ เตียงนอน สามสิบห้าเมตร สิบนะคะ นี่ห้องครัวแต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้นะเขาเปลี่ยน ก็จะเป็นเตียงนอนอยู่หลังครัว นี่นะคะสูงประมาณนี้ ห้องทึงๆแบบน่านอนมาก อันนี้สำหรับหญิงโสดชายโสดคนเดียวได้นะจ๊ะสองคนก็ได้ เนี่ยแขวนเสื้อผ้า เป็นห้องส้วมห้องอาบน้ำ นี่ก็ใส่ของอันนี้ก็เป็นอ้าวตู้ อันนี้ตู้ใส่เสื้อผ้านี่ เออดีอ่ะตรงนี้ นะคะ วางทีวีอะไรไป เลิศเลิศ พาชม ร้านไวน์นะจ๊ะ เผื่อใครจะเปิดร้านไวน์นะจ๊ะ นี่นี่พ่อบิลลี่เคยเปิดเนาะชลีเนาะ เนี่ยพ่อบิลลี่เคยเปิดร้านไวน์ <laughs> ปิดปาก ปิดปิดปากแล้วก็กินไวน์ คือมาแล้วก็ถ่ายซ้ำๆอ่ะ แล้วถ่ายใหม่ให้ดูเก็บไว้ดูเนาะบิลลี่เผื่อเรามีเงินทำบ้านทำอะไรไป อันนี้เหมือนเราเออ นี่เหมือนครัวบ้านเราแต่อันใหญ่ แต่เราชอบสีนี้มันไม่มีไงมันมีสีฟ้า เนาะอยู่หาได้สีเขียว หน้าร้อนอ่ะฝรั่งเขาจะตกแต่งบ้านกันนะจ๊ะ เนี่ยที่ว่าอยู่ทำไปดาริแย่เนี่ย นี่ก็เป็นระเบียงนะคะออกไปนั่งกิน แอบกินคนเดียวตรงนี้ได้นะ <laughs> เจลี ทำครัวเสร็จนะออกมาแอบกินตรงนี้ ชอบครัวไม้เงี้ย อันนี้ก็จะทำเป็นครัวชั้นสองขึ้นเป็นบ้านชั้นสองขึ้นไปก็ได้ จ้า ไปนะจ๊ะ กัน กันโควิด นะจ๊ะ ใครสนใจซื้อได้นะจ๊ะ แต่เราล้างมือดีกว่า <laughs> คือบ้านแม่มีเครื่องล้างจานอ่ะก็ต้องเอาหม้อกระทะมาล้างมือเหมือนเดิมเนาะบิลลี่เลยบอกว่าล้างมือดีกว่า ยี่สิบห้าตารางเมตรเดินเข้ามาเอ้า ยี่สิบห้าตารางเมตรนะจ๊ะ ก็จะเป็นเอ้า เป็นเตียงนะจ๊ะ แล้วก็ที่เก็บของแล้วก็นั่งได้นะเนี่ย เนี่ยตู้เสื้อผ้าแต่นั่งได้ เออแค่นี้ก็โอเคนะ นั่งกิน นี่ระเบียงนะจ๊ะ เป็นระเบียงนั่งเล่นไป ชิวๆ เออดีอ่ะ ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ชลีนี่ก็โอเคเนาะ ยังไงก็ใหญ่กว่าคอนโดอยู่อีกอะ ฮะ ดูสิสบายมากชอบชอบเนี่ยเก็บของเก็บรายได้ ดูดิ นะคะ ก็จะเข้าไปเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเตียง แขวนเสื้อผ้านะคะ นี่ห้องหนุ่มโสดสาวโสดนะจ๊ะ แล้วก็เก็บของ ชิลๆไป นี่ก็ เป็นครัวเล็กน้อย นี่อาบน้ำนะจ๊ะ นี่อาบน้ำ ครัวนะจ๊ะ นี่ห้องอะไร ล้างหน้าแปรงฟัน กำลัง เออดีอ่ะ ดูดิ ระเบียงนะจ๊ะก็ไว้ของ ร้อยหกสิบเก้ายูโรเด้อนี่ สวยมาก มันก็ไว้ของได้ แต่ว่าตรงนี้มันน่าจะมีเตียวว่าเนาะ อ๋อมี เราว่าน่าจะมีเก๊ะมันมีพอดี พวกตู้ไม้เก๊ะชั้นไม้ต่างๆนะคะตู้เสื้อผ้า แล้วแต่ห้องแล้วแต่บ้านใครขนาดไหนเนาะซื้อไปตกแต่งเอา เนี่ยเมื่อก่อนเรามีมุ้งเราไปขายมือสอง นี่ไม่นี่ คือบิลลี่นางอ่ะกำลังถ่ายคลิปชอบเดินตัดประจำอ่ะ นี่ไง เชอรี่ยูลองนอนไหม พี่รัก ลองให้บิลลี่ลองดูว่านอนข้างในมันมันอยู่ลำนี่ที่แขวนใส่เสื้อผ้าเกี่ยวเกี่ยว นี้รองเท้านะคะถ้าใครมีเยอะใส่อย่างนี้ดีมากขอบอก นี่ที่ใส่รองเท้านะจ๊ะ นี่ ห้องนอนสีเอ้ยไปดูที่เราจะที่อยู่ว่าจะเปลี่ยนไอ้ตรงคอนโดอ่ะชลี ที่อ่างเนี่ยวิลลี่อยากไปใส่ตรงคอนโด คือไม่ชอบบ้านมีกระจกเยอะเนาะขี้เกียจเช็ดอ่ะ บ้านสีโอรส เก็บของนะจ๊ะ เฮ้ยนี่เนี่ย ชลี คืนนี้บ้านแม่มีอ่ะเราเปิดอันนี้ไอ้ข้างบนมันลวกใส่หัวเรามัน มันลาดใส่หัวเราอ่ะเนาะของแม่อยู่ เล็กๆเนี่ย เป็นอ่างยืนอาบน้ำนะจ๊ะเลิศอยู่ ไม่ต้องนอนอาบ ยืนเอา เนาะ ส้วมนะจ๊ะ สำหรับเด็กเรียน <laughs> ชลี สำหรับเด็กเรียนนะ คือ เข้าห้องน้ำด้วยแต่ว่าหนังสือแบบเต็มเลยอะดูดิ มีหลายแบบนะจ๊ะคุณจะหันโถส้วมไปทางไหน นี่นะจ๊ะ พาดูลิง ไม่มีอะไรถ่าย <laughs> ถ่ายอีเกีย เฮ้ยตุ๊กตาน่ารักทำใหม่นะจ๊ะตุ๊กตาเนาะเขากันเป็นล็อกๆแต่ตามจริงอ่ะ ใส่ถุงพลาสติกเนาะ ใส่ถุงพลาสติกให้คนจับ เนี่ยเตียงเด็กน่ารักมาก ใครมีลูกเนาะตกแต่งน่ารักเนี่ยที่นั่ง ตู้เสื้อผ้าเด็กแบบน่ารักมาก อันนี้ก็ <laughs> นักแก่มาก นี่นะคะพาดูห้องเด็ก ห้องเด็กน่ารักน่ารัก ยี่สิบ นี่ห้องเด็กน้อยนะจ๊ะ เราเคยซื้อแล้วเด็กมันชอบกระโดดแล้วก็ขายทิ้งนะจ๊ะ นี่ก็ดี เหรียญข้างล่าง บันได ที่กดอะโวคาโด อันนี้ก็ที่เปิดปลากระป๋อง นี่ที่หนีบพวกกระเทียมพวกหอมเลยนะคะ แต่นี้ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ นี่อะไรชลี เอาจริงฝรั่งไม่รู้อ่ะ ไทยยังไม่รู้ อ๋อที่ทำไอติม หรือเปล่า ที่เปิดไวน์นะจ๊ะ ที่กด นี่ที่เปิดกระป๋องนะจ๊ะ นี่แบบ ไม้ปิงปอง เฉียงเลย นี่อย่างงี้ดีนั่นน่ะ นั่นน่ะ อันนี้อ่ะดี
Ne?
เออ โอ้ยนี่ไม้แท้เลยอ่ะ เนาะ อันนี้ไม้บัวเลยอ่ะ เนี่ย อุ้ยลื่นเนี่ย ลื่นนะ ไม่มีเศษอะไรนะเนี่ย ลื่นๆเกลี้ยงๆ เฮ้ย ดูดิ คือเขียงนะจ๊ะ เขียงฝรั่ง ไม่หนามากอ่ะ สิบห้ายูโร นางจะซื้อเขียงนะจ๊ะตะกร้า
On fin.
อ้าว ไหนดูได้อะไรบ้าง โอ้ย ที่ทำขนม เอาเป็นกลมๆเหมือนแม่ยูอ่ะ เป็นกลมๆเนี่ย โชลีอ่ะ กลมๆอย่างเงี้ย
Ah, c'est ça.
ที่ทำนี่อะไรหรอ โชลีนี่อะไร นี่ที่บ้านมีนี่
C'est my make for cake, ni? Ok.
คือเหมือนโถแบบ เหมือนโถที่ ที่ใส่น้ำหมาก นี่ขนมนะคะ เราจะทำเป็นรูป เนี่ย ช็อกโกแลตขนมแล้วทำเป็นรูปอย่างเงี้ย รูปกระต่าย รูปอะไรก็ได้ ทำเค้กเป็นชั้นๆ หัวใจ แต่ว่าแผ่นรองความร้อนนะจ๊ะ อืม เอานี่ดีกว่า เดี๋ยวอันนั้นทิ้งไข่กระทะ
Melon.
ชลีได้ไหมอ่ะ เตาแก๊สที่บ้านอ่ะ เท่าไหร่ใช้เตาไฟฟ้าที่บ้านไม่ได้นะจ๊ะ อดจ้า ซื้อเขียงไปล็อก ล็อกทำขนม ห้ายูโรเด้อ ถูกจ้ะ ชลีหม้ออย่างเงี้ย ยาวๆ น่ารักอ่ะ ดูดิ มีรูระบายอากาศนะจ๊ะ หม้อไห หม้อไหกระทะ นี่สารพัด นี่ที่รอง รองช้อน รองหม้ออะไรเนาะ ไม่ให้มันเปื้อน สี่สิบเก้ายูโร มันมีอะไรบ้าง มีหม้อสองอัน มีนี้ มีกระทะ แต่มันออกสีน้ำเงินน้ำเงินเนาะ สวยเนาะ เนี่ยดูสีดิ นี่นะคะ มุ้ง กันยุง ช่วงนี้แมลงเยอะอะเนาะ แล้วอันนี้อันหนึ่งดีมากจ้าเนี่ย สี่สิบยูโรไม่เอาหรอก ร้อยสี่ร้อย แต่มันเป็นกลมๆเสียดายไม่น่าขายเลยถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยแพงนี่นะคะทำเต็นท์ คือเมื่อยอ่ะเดินอีเกีย คิดตังเองนะจ๊ะที่นี่ มาดูนะคะว่าเราได้อะไรบ้างแล้วคิดตังเองนะจ๊ะ นี่นะคะ ได้แค่นี้นะจ๊ะ ลืมเอาถุงผ้ามาจ้า ใส่กระเป๋าแล้วนะตอนนี้ เนาะแต่ก่อนเราหยิบเองได้ ตอนนี้เขาหยิบให้คนขายอ่ะสามยูโร เนี่ยมีเขาป้องกันโควิดนะจ๊ะเขาเลยมีกระจกกั้นเมื่อก่อนเราจะหนีบเองแบบเลือกเอาเองเลยอะเนาะ แต่นี่ก็ดีไงสะอาดจ้ะ คือซิเจก็มีแต่พวกผัก อันนี้คือหนึ่งยูโรนะจ๊ะเฟรนช์ฟรายชุดหนึ่งก็สี่ยูโรเนี่ย ที่อีเกียถ้าหิวก็มากินได้นะจ๊ะ มีทั่วโลกนั่นชลี
Hein?
มันนัวนัว คือแบบทำให้ฝรั่งสะอาดมากขึ้นเนาะ รู้จักใส่ถุงมือสั่งใส่อะไรแล้วนะฝรั่งปิดจมูกถุงมือ ห้องน้ำก็จะเช็ดบ่อย
Moutarde et
<laughs> คือนางลืมว่ามีกระจกนะจ๊ะ
moutarde et l'autre. Euh, euh,
ขำอ่ะคนขำกันจ้า
et le
คือที่รองเขาดีมากอ่ะดูดิเออเราน่าจะซื้อไว้เมซงเนาะ ที่รองฮอทดอกอ่ะฮะ น่าซื้อนะบิลลี่ที่รองฮอทดอกนะจะให้ดูเนี่ยคือดีมากอ่ะดูดิ คือบิลลี่นางลืมว่ามีกระจกกั้นไงหัวนาง ชน
Et un autre, hein. Un autre moutarde.
นะอุ้ยอยู่ก็ดู มีขนมด้วยอ่ะน่ากินมาก ขนมหนึ่งยูโรชลี กินไม่ได้ปิดปาก ขนมหนึ่งยูโรนะจ๊ะ เปลี่ยนแบบใส่ถุงดีมากเมื่อก่อนใส่กล่องเนาะ เราต้องหาบรรยากาศภาพเก่าๆที่เราไปกินอะ
Je vous remercie. Bonne journée.
ไป นี่นะคะจ้าดูดิไม่ปิดจมูกนะจ๊ะ นางห่วงกินฮอทดอก